อยู่นิ่งๆสิเฟิงจื้อ
อากูผมไม่ไหวแล้ว
อากูครับ ท่านต้องเช็ดให้ผมนะ ท่านทำน้ำหกใส่ผมเต็มไปหมดเลย เฮ้ย เจ้าหลานคนนี้บ่นเป็นเด็กไปได้ อะไรกัน ท่านนั่นแหละครับ รีบยัดเข้ามาแรงๆเลย เดี๋ยวก็ไม่เสร็จสักทีเฮ้ยใช้เวลานานมาก เดี๋ยวท่านอาเจียนก็มา ข้าอุตส่าห์มาช่วยเจ้าระงับอารมณ์ไม่ให้เจ้าด่าหลานข้านะ ก็ท่านทำข้าตกใจนี่ครับ ข้าเถียงเจ้าไม่ขึ้นจริงๆ
อ๋ออากู มันจะแตกอีกรอบแล้ว
เฟิงจื้อ เจ้าอย่าขยับสิ อยู่นิ่งๆ
อากู ช่วยด้วย ตัวผมเปียกไปหมดแล้ว
แรงบีบอัดมันเยอะมาก พวกเจ้าทำอะไรกันในนั้น
อะเอ๊ะ
ไหนบอกว่าแต่เท่านี้มาช่วงดึกๆไง เฟิงจื้อ เจ้าร้องอะไร
เอ๊ะ เปล่าครับ
อากูครับ ดึงออกก่อน
โอเค
ได้ นี่มันเรื่องอะไรกัน ตาเฒ่ากระดูก เจ้าทำอะไรเฟิงจื้อ
ข้ายังไม่ทำอะไร
ตาเฒ่าเจ้าเล่ห์ เอ๊ะ เข้าใจผิดแล้วเหรอครับ ก็ได้ยินอยู่ว่าพวกเจ้ามีอะไรกัน
ท่านพ่อคะ ท่านปู่กูโถ ท่านปู่เจี้ยนก็มาช่วยด้วยคนเหรอเนี่ยอ้อคือว่าข้าหาก๊อกน้ำมาแทนอันไหนไม่เจอ ท่านอย่าโกรธข้าเลยนะคะ
นี่มันเรื่องอะไรกัน ปะโท อธิบายให้ตาเฒ่าหัวขาวนี่ฟังที เดี๋ยวข้าก็โดนกระบี่จิ้มเอาหรอก ยายหนู เมื่อครู่เจ้าว่าเจ้าไปเอาอะไรนะ
ข้าหาไม่เจอจริงๆนะก๊อกน้ำก๊อกนั้นที่ท่านพ่อบอกให้ข้าไปเอาข้าหาไม่เจอจริงๆหรือว่าท่านพ่อจะให้ท่านปู่เจี้ยนมาดุข้าเหรอ เออข้าทำก๊อกน้ำแตกแถมยังช่วยให้ท่านพ่อและท่านปู่มาประกอบให้เป็นภาระแล้ว ไปก่อนแล้วนะข้ามีธุระบ๊ายบาย เขียนกันเอาเองเด้อ